น้อง น้อง นะ <laughs> เขาคนกักตัวโควิดเขาอยู่กักตัวตรงไหนเนี่ย ตรงไหนนะครับ อ๋อ มานี่เลยครับ เขากักตัวอยู่ตรงไหนนะ อ๋ออยู่ตรงข้างหน้านู่นเหรอ อ่ะนี่นะครับเอาไว้ เอาไว้กินหรือกินขนม คอยดูแลอยู่นี่เหรอ อ๋อมาเที่ยว <laughs> ครับผม อ๋อเขามาเที่ยว แต่เขาน่าจะเป็นลูกศิษย์วัดแถวนี้มั้งเพราะเขาเดินทั่วเลยเนาะ เห็นไหมครับเขาเดินอยู่แต่ว่าเขาเหมือนเขาพิการอะเขา เหมือนเขาเป็นคนพิการ ขามือหงิก นะก็เลยอ่ะ ช่วยกันไป <laughs> ไปต่อเดี๋ยวจะ เอาของไป ให้พวกให้เพื่อน เขาติดโควิด ว่าเขาพักอยู่ที่วัดนี่แหละ วัดสุขเกษม ก็เลยซื้อของ เพื่อไป นะครับ ก็ ไม่รู้ก็มีหลายอย่างนะครับมีมาม่า มีเครื่องยา ว่าเดี๋ยวมาม่าขนมปังที่เขากินง่ายๆเพราะเขากักตัวอยู่โรงพยาบาลสนาม ที่วัดสุขเกษม เนี่ยก็เลยอยากซื้อยา มียานี้ ยาแก้ไอ เนี่ยสำคัญเพราะว่าต้องมียาแก้ไอเพราะ นี่ครับแล้วก็ลูกอมแล้วก็ จุดสำคัญคือเขาอยู่นี่เขาต้มยาต้มกระชายต้มอะไรกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่กักตัว โรงพยาบาลสนามก็เลยซื้อกระชาย เอากระชายมาให้เขาด้วย นะแต่ผมคงจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ได้ถ่ายตรงที่ว่าจะต้องเอา ของไปให้เขาเพราะว่าคนติดโควิดผมก็เลยไม่อยากให้ออกกล้องเท่าไหร่ นะครับมันจะดูไม่ดี <laughs> ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปนี่แหละ ที่วัดนี่แหละครับ นี่ เขาว่าเขากักตัวอยู่นี่ผมก็ยังไม่รู้เลยอย่าลองโทรถามอีกทีนึง ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่า
นุ้ยกักตัวอยู่ที่ไหนอะครับ
ที่ อยู่ตรงข้างหน้าอะพี่
ตรงหน้าศาลาใหญ่นู้นเหรอไม่เห็นมีคนเลย
ที่มันมีคนนั่งอยู่ข้างหน้าพี่เห็นปะ
ใช่ครับมีคนนั่งอยู่
พอพี่เลี้ยวเข้ามามันอยู่ขวามือนั่นแหละ
อ๋อเดินออกมาได้ไหมเพราะว่า ซื้อของมาฝากอยู่
มันต้องให้คนข้างหน้าพี่
อ๋อต้องให้คน
แล้วเขาถึงจะมาเรียกหนูอะ
อ๋อครับ
เข้าไป
อ๋อครับผม โอเคโอเคงั้นเดี๋ยว พอดีอย่าซื้อยาแก้ไอมาแล้วก็ เป็นกระชายแหละ แคปซูลกระชาย
จ้า
กินเช้าเช้าเม็ดเย็นเม็ดอ่ะกินทุกวัน กินจนหมดนี่แหละ
จ้า
จะได้ดีขึ้นโอเคครับผม ดูแลตัวเองด้วยนะ
ขอบคุณมากพี่จ้าขอบคุณมากจ้า
ครับแค่นี้ระวังได้เลย เนี่ยตอนนี้ก็ มีเจ้าหน้าที่อสม.ของสุขเกษมเนี่ยเขาก็คอยนั่งดูแลอยู่ นั่งดูแลคอยรับของฝากอยู่ ก็โอเคนะครับเพราะว่าเขาก็อยู่ในตึกนี้แหละอยู่ในตึกข้างในนี่แหละข้างหลังนี่แหละ กักตัวอยู่นี่ ก็โอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ ก็เป็นห่วงทุกคนครับสู้ๆนะครับทุกคนถ้าหากติดโควิดจะไปเครียดอย่าไปทุกข์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะครับ สู้ๆครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เป็นไงบ้าง
อ๋อ
มีอาการอะไรไหม
อาการ ก็มีไอ เจ็บคอ
โอ้
เนี่ยมันมีเสมหะมันมีเสมหะเยอะอะ
เดี๋ยวเก่งซื้อของมาฝากเดี๋ยวเก่งจะเข้าไปนะ
จ้า
ครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปมีไข่ มีข้าวมีมาม่า
อ๋อพี่ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวเข้าไป
ค่ะค่ะ
ครับสู้ๆครับ
อ่า
ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยว เนี่ยก็มีของ เดี๋ยวซื้อของเอาเข้าไปฝากเพราะว่าเขาติดโควิดแต่ว่าเราก็จะไม่ ได้ถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงเพราะว่ามันไม่ดีครับมันไม่ดีที่ว่าจะมา โฆษณาแต่ว่าก็อยากให้รู้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวจะเอาของไปช่วยเหลือเขา แบ่งปันกันไป นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย